ดูเด็กออกกำลังกายครับ โอ้โห โอ้โห จ้ะเอาหนูออกยังไงอะออกสิ ออกยังไงออกกำลังกาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห พบกันเช่นเคยกับป๋าเน Channel วันนี้พาเด็กน้อยมาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เปลี่ยนสถานที่ออกกำลังกายให้พี่เวนิดนึงนะครับ พี่เวสนุกไหมครับวันนี้ฮะ สนุกไหมเนี่ย
ขี่จักรยาน
สนุกไหมครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับไปลิบลับเลย พี่เว อ้าวอยู่ไหนแล้วครับ <laughs> ไม่รอป๊าเลยอ่ะ ไปถึงไหนกันไปไหนกัน
นี่มันเอง
โอเคไปลงไป
ร่ม
ไป ไปครับ เป็นไงบ้างลูก สนุกไหม
ดีค่ะ
ไปสิไปสิลูกไปไปดูไป
เก่งแล้ว
ค่ะหนูเก่งแล้วลูก ไป เดินทางต่อได้แล้วไปลูกไป ไป
ทางคุณไป
ครับ ดูตามไปครับระวังตาด้วยนะอย่าไปชนตาเขานะ
ตาใคร
จ้ะจ้ะจ้ะไปลูกไป ตรงนี้ก็สถานที่สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนสุขภาพ ตรงนี้ก็เป็นสนามฟุตบอล บรรยากาศก็ร่มรื่นเหมือนเดิมนะครับ มีเวลาก็พามาออกกำลังกายวันหยุด ไปไหนครับ ลงได้ไหมเนี่ย ต้องระวังนะลูกนะ ไปเส้นไหน
นู่
ปั่นดูข้างหน้าด้วยนะครับดูข้างหน้าด้วยนะจักรยานจะมา อย่าไปขวางทางพี่เขา เร็ว ไม่ต้องรีบรอป้าด้วยครับรอป้าด้วยครับ เดี๋ยวชนจักรยานพี่เขานะ ดูข้างหน้าด้วยครับ ระวังลูกเห็นไหมจักรยานมาเห็นไหม โอเคเห็นจักรยานมาต้องหลบก่อนนะ
ป๊าป๊าป๊าอะไรอ่ะ เนี่ยป๊าป๊าอะไรอ่ะ
ปลาอะไรลูก น้ำไหล
เนี่ยป๊าป๊าอะไรอ่ะ
เนี่ยคลองน้ำไหล
ป๊าป๊าป๊าปูอะไรอ่ะ
ปลา มาฝั่งนี้แล้วสถานที่แห่งใหม่อีกละนะครับ โอ้โหสนุกสนานเลยทีเดียว รอปลาด้วยครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากจะพามา แถวนี้เพราะว่า มีผู้ใหญ่ปั่นจักรยานเยอะนะครับ กลัวเขา หลบ จักรยานไม่เป็น ไปเลี้ยวไม่รอเลยอะ พี่เวครับ พี่เวครับ ต้องเร่งสปีดแล้ว เด็กไม่รอ วันนี้ มาสายนิดนึงนะครับพาเขามาสายนิดนึง กะว่าจะไม่มาแล้วล่ะเขาชวนมาก็เลยพามาสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาก็7 โมงหน่อยๆแล้ว พี่เวครับ จักรยานมาจักรยานมาครับรอก่อนหยุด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  เนี่ยหนูต้องหลบนะลูก ที่มีจักรยานมาเรื่อย มาทางนี้ทางนี้ รอป้าด้วยสิครับหนูต้องรอป้าด้วยนะ รอป้าด้วยลูกอย่าไปไวเดี๋ยวรถจักรยานชน ไปตรงไหน
หนูมาตรงนี้ที่ตามนี้
ครับครับครับ
ที่ตรง
ปั่นเหนื่อยแน่นอนนะครับมาบริเวณนี้แต่ว่าจักรยานค่อนข้างจะเยอะ อันตรายไหมพี่วี
ไหน
จักรยานเยอะไหม ไปหลบในร่มก่อนไปลูกไป เบาๆลูกเบาๆครับเบาๆเบาๆ มาพักแถวนี้แหละก่อนครับ เป็นไงบ้างเหนื่อยหรือยังครับ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ ตรงนี้มันร่มเข้าไปเลยครับ เนี่ยปั่นอยู่แถวนี้แหละลูกปั่นอยู่แถวนี้ปั่นไปทางนี้ครับ ทำอะไรไม่เอาไม่ปีบ โอเคอย่าออกไปข้างนอกนะครับปั่นแถวนี้ลูก ปั่นข้างในนะลูกนะ โอเคครับ อย่าออกไปข้างนอกนะลูกออกมานี่มานี่อย่าออกไปออกไป
อันนี้เอาไว้ข้างใน
ไม่ออกกำลังกายครับ
เอาไว้ออกกำลังกายนะ
จ้ะเอาหนูออกยังไงอะออกสิ ออกยังไงออกกำลังกาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ออกให้ดีทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละทำเหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับ ออกยังไงอะ สนุกสนานนะครับตามภาษาเด็กๆสนุกไหม
สนุก
สนุก เหนื่อยยังครับ อย่าออกไปตรงนู้นลูกมาตรงนี้มาตรงนี้มันจะไม่แห้งถนนจะไม่แห้งตรงนั้นน่ะมันดำ มาเร็วๆเขาเพิ่งลาดยางลูกไป มาตรงนี้ครับมาตรงนี้มากับป๊าป๊าเร็วมาป๊าพามานี่เร็ว มาตามป๊าป๊ามา มาลูกมา ตามป๊าป๊ามาทางนี้ครับ มาเร็วๆ นี่ร่มรื่นแดดยังไม่มานะครับ ว้าว เหนื่อยยัง
ไม่
ไม่เหนื่อยโอเคครับไม่เหนื่อยก็ปั่นไปลูก บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับถ้ามาตอนเย็นๆนี่โอ้โห ใช้ได้เลยแต่นี่มาสายนิดนึงนะครับวันนี้ อันนี้เขากำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่ ระวังนะลูกนะ หมุนยังไงเอ่ย อ่ะหมุนให้ป้าดูซิเขาออกกำลังกายกันยังไงอ่ะ โอ้โหอย่างนี้เหรอลูก เขาหมุนกันอย่างนี้เหรอ โอ้โห เขาทำยังไงครับ ทำอย่างนี้เหรอลูก ดูเด็กออกกำลังกายครับ โอ้โห โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย อ้าวออกกำลังกายให้ป้าดูหน่อยครับทำไง ชึบ กลับกันยังครับ กลับยัง
มีที่ปูนไหม
เดี๋ยวอย่าไปจับนะลูกมันดำเหมือนกันมันดำมันดำ ดำมากเลยนะล้างไม่ออกนะลูก ใช่มันดำอย่าไปเหยียบนะลูก มันล้างไม่ออกมันเป็นน้ำมัน
มัน
จ้ะอันนี้มันเป็นน้ำมันทางลาดยางอ่ะเป็นน้ำมันยางมะตอยอ่ะลูก
เหม็นนมเหม็นไหม
เหม็นครับเหม็นเหม็นลูก
ป๊าไปเอาจักรยานให้หนู
ไปเราเดินมาเอาด้วยกันเดินไปเอาด้วยกันจักรยานด้วยกันนู่นอยู่นู่นลูกไป ไปเล่นคนเก่งเด้อ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูกเดินก็ได้เดินก็ได้ หิวข้าวยังครับ หิวข้าวยัง อ้าว เดี๋ยวไปพาหนูกลับแล้วนะ ไปแล้ว เหนื่อย
วิ่งก่อน
เหนื่อยแล้วเนาะ
วิ่งก่อน
กลับกันยัง กลับกันยัง หมดสภาพแล้ว เหรอ สำหรับวันนี้ป๋าเนก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพี่เวน่าจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่เวกลับบ้านไป กินข้าวกินปลากันแล้วนะครับ พี่เวไปทางนี้ลูก เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับป๋าเน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ไปลูกไป
ไม่ใช่รถคันนู้นแล้ว
อะไรนะลูก
มันไม่ไปแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
มันไม่ใช่รถคันนู้นแล้ว
โอ้ครับครับครับ
กลับบ้านแล้วนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ป๋าเน Channel
ป๋าเน Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเคครับ